ไม่มีเอ้าเสร็จแล้วดูไลฟ์แล้วเฉยเลย
โอเคมาเราก็ อ่า จานแฮปจากแฮปปี้แฮปปี้นะคะ วันนี้เราไม่ได้มา stream
มาถึง
กับ วันนี้เราไม่ได้มา stream เดี๋ยวนะ วันนี้เราไม่ดูดิเลยวันนี้เราไม่ได้มา stream เฟซนะคะทุกคน
ว่าไม่ขึ้น
รีไปก่อนสิ
ไม่ขึ้นเลยน่ารักบอกว่าขึ้นเป็นอะไรที่
ว้า
อ้าวแต่มันขึ้นว่าอะไร
สามสิบครูบิวนะคะ วันนี้เป็นวัน
อ้วน
สุดท้ายที่เราติว
อ๋อไม่ใช่
อาร์ พี
ว่าใน YouTube อะ
หรือสอบ อาร์ พี ปหนึ่งนะคะพรุ่งนี้สอบจริง แบบใน YouTube วะเนี่ย
มันสองอันเขาเปิดไว้สองอันแล้วนี่ไง
เอ้ย
อ้วนอันนี้ทำใน YouTube นะเฮ้ยปกสวยมาก
ไม่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะคนต้องอยากดูแน่เลยอ่ะเพราะว่าน้องน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขา
แต่ว่ารูปเป็นผู้ชาย งงมากแต่เสียงผู้หญิง สวัสดีค่ะ เอ่อ ชื่อเบลนะคะ เป็น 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 เป็นลูกน้องของจานแฮปนะคะ วันนี้ไม่ได้มา stream เปซนะคะทุกคน ถึงจะ ถึงแบบว่ามันจะมี อาร์ โอ เอ้ย อาร์ วี เวอร์ชันวาโลกับเปซในช่องเยอะ แต่ว่า เอ่อ
ไม่ได้
เราจะมาไฟกันในเกม สามสามนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเห็น พี่ใหญ่เราเล่นไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็จะพยายามแบบว่าเต็มที่กับมันละกันนะคะ โอเค หนูมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเอาจริงๆอ่ะ หนูมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าหนูเพิ่งมา stream ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานหนูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหนูพูดอะไรแบบเยอะเกินไปก็มองให้มันเป็นเรื่องตลกๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าหนูก็ชอบพูดไปเรื่อยอ่ะ หนูพูดตรงๆ ถ้าหนูได้พูดไปเรื่อยอะเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้มันต้องโดนตีก่อนนะคะ ทุกคนอย่ามองว่าแบบว่ามันนี่นะคะ เราจะไม่สปไม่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 สปง spoil อะไรนะทุกคน เอาเมาส์มาแล้วชิบหายละกดไงวะลืม โอเค เราโดนตีไปแล้วนะคะเมื่อกี้
ปกติเครื่องมีเมาส์ปกติมันมีเนาะมันมี
มันไม่มีนี่หว่า ไม่มีเมาส์
มันก็อยู่ที่
เฮ้ย หรือ หรือว่ามัน
สุดเลยมันเหมือนเหมือนมันไม่มองออก
แต่มันกดเล่นได้นะไหนลองเล่นแบบว่ามีเมาส์ไปก่อน หรือว่ามันมีวะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเล่นไปก่อนวะมันกดได้อยู่
ก็ โดน
ฮะ เห็นนะไปกันสองตัวเลยสัส นี่มันโดนตัวเองแล้วมันตายปะวะ มาลุง หนูบอกเลย ว่ามา stream แหละเขาก็เลยว่าเอ้ยลงกด E ไม่เอา อุ้ยกระตุกอ่ะ นี่ขนาดกระตุกนะเนี่ย
กำลังลง TikTok Studio ไม่เสร็จมัน installing อยู่เดี๋ยวถ้าลงเสร็จน่าจะ
ลื่นกว่านี้
เป็นแบบ ช่องโดนกันมอง วิได้ดาบใหม่ของชีเอโอ ไม่ใช่
เอาละเราได้ดาบใหม่แล้วของชีเอลนะฮะ อ่ะ คน เรา เราแนะนำตัวละครก่อนนะคะ อันดับแรก นี่คือชีเอลนะคะ นี่คือชีเอล อาจจะไม่ได้มีน้องใน มันจะย้อนหลังไง เผื่อมีคนไปย้อนหลังดูใน YouTube ไง นี่คือชีเอลนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้มีน้องในเท่าไหร่ นี่คือคุณป้าลูเน่นะคะ ทุกคนไม่ต้องเรียก ถ้าเบลเรียกว่าคุณป้าคือคุณลูเน่นี่แหละ แล้วก็นี่คือกุสตาฟ นี่คือคนต้นเรื่อง และนี่คือมาเอลน้องรักของเรานั่นเอง กระตุกนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังมีการโหลดอะไรบางอย่างอยู่ เดี๋ยวเราเราดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราไป ไปไหนวะ มาแล้วมานี่เหรอ นี่คืออะไร นี่ เอาละ ได้พริกซอสใหม่ด้วยนะฮะ จังหวะนี้ มีอะไรไหม ต้องเข้าไปไหนไหม ไม่ ไม่แล้ว นี่คืออะไร มันต้องเข้า มันต้องเข้าไปได้แน่เลยวะ เนี่ยเนี่ย พอเหยียบแล้วมัน ไม่ ไม่ใช่ นี่คืออะไร ย่ออะไรเยอะอะไรไม่ได้ด้วย ทุกคนอาจจะปวดหัวหน่อยนะ ถ้าปวดหัวก็ พิมพ์มาก็ได้นะคะ แต่เบลไม่ได้อ่านไม่ได้หรอก เพราะว่าเบลไม่เห็น เออ เรามาจากไหนอะ เราจากไหนวะ ทำไมเราอยู่ดีๆเราไปอยู่ตรงนั้นเลยอะ เราสู้อยู่ตรงไหน เราสู้อยู่ตรงนั้นนี่ ใช่ไหม เราเราขึ้นยังไงเนาะเราขึ้นไงแล้วว่าเราขึ้นยังไงวะอ๋อนี่อ๋อแล้วเราก็มานี่ถูกปะทุกคนเราต้องขึ้นไหนวะสักที่แหละแถวนี้แหละหรือว่าแป๊บนึงนะขอตั้งสติกันทุกคนดูที่กันผาคลื่นหินเหรอข้ามผาคลื่นหินข้ามผาคลื่นหินตามหาฟอรีก้อนหินสัตว์เลี้ยงที่เอลกีเอเอสกีโปรดปรานเพื่อให้สามารถว่ายน้ำได้เหรอแล้วเราต้องข้ามไงวะดูดิอ่ะดูก่อนมันไม่น่ากลัวไงเนี่ยเหมือนว่ามันลงวะนี่มันเป็นน้ำนะทุกคนแบบเด้อลงมาจากตรงนี้ใช่ปะเนี่ยเราขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหมใช่เราต้องอ่าเจอละอ้าวเรามาจากทางนี้ป่ะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่เรามาจากทางนี้โอ้พวกคุณนี่เองผมรู้จักพวกคุณหมายความว่าไงบอกที่รู้จักเราอะนะผมเป็นพวกคุณมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยเข้าใจแก่นสารที่แท้จริงของคุณได้เลยเพราะคุณไม่ได้มาจากที่นี่จากที่นี่แก่นสารของเราผมรู้สึกได้คุ้นเคยแต่ก็แตกต่างเหมือนกันเหมือนทุกอย่างที่เธอสร้างเหมือนสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่สุดปลายทางนี้มันเป็นเพียงหนึ่งผลงานมากมายอ่าไม่ทันในทุนสวยงามแบบของมันในอะไรส่วนผสมที่เธอชอบหมายถึงนางจิตรกรเหรอสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเหรอถูกต้องเธอเคยเป็นเพื่อนที่ที่สุดของผมเสียงมันจะเข้าเธอทิ้งผมไว้ข้างหลังเธอเคยเป็นเพื่อนที่ที่สุดของผมเสียงมันจะเข้าเธอทิ้งผมไว้ข้างหลัง
ก็ดูฟอน ในยูทูบก็
อ่าโอเคเสียงเกมมาแล้วทีนี้ คุยไม่รู้เรื่องเลยเด็กหนุ่มเงียบไปเขาบอก เอาละเด็กหนุ่มเงียบไปแล้วเราต้องไงต่อวะไม่บอกอะไรเลยเหรอเด็กหนุ่มเงียบ ทุกคนถ้าไม่มีคำหยาบเบลขออนุญาตขอโทษนะคะขอโทษถ้ามันมีคำหยาบ ขออภัยมาณที่นี้นะคะ เพราะว่าบางทีงงงงเบลก็จะพูดออกมาอ้าเราเจอธงแล้วทุกคน ไม่มีคำหยาบอนุญาตขอโทษนะคะ ไม่มีคำหยาบ ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ว่าบางที เบลก็จะพูดออกมาอ้าเราเจอธงแล้วทุกคน นี่ต้องเอาอันนี้ขึ้น
นี่เหรอ ว่าอันนี้มันทางเก่านะ เขาจำไม่ผิดนะ
ต้องเอาอันนี้ขึ้น
เขาจำไม่ผิดนะ
ทางเก่าอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ต้องมาทางเก่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเขาอาจจะจำผิด เขาจำไม่ผิดนะ
ทางเก่า
ไปนึงไปนึง
เอ้า
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องดูมัน ก็ได้อาวุธใหม่
จริง
กัดกันนะทุกคน
สำหรับอาทีปหนึ่ง เอ่อสำหรับเบลนะคะ ตอนเนี้ยคือเบลอยากให้เด็กปหนึ่งนั่นแหละเต็มที่กับวันนี้ ว่า โอเคมา
ก็โยได้ยินเสียงเกมไหมโย เฮ้ย ไม่ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ว่าแต่มันเบา
ไอ้เหี้ยกด
เดี๋ยวนึงนะ
ว่าแล้วสะบัดคำหยาบอีกแล้วกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมา
มันต้องเพิ่มอย่างนี้ มันเต็มตรงนี้มันเต็มไหมอ่ะเอามันก็เต็มแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกด ว่าแล้วสะบัดคำหยาบอีกแล้วกู เนี่ยคนจะชอบคนตรงนี้กู บอกเลยง่าย
ยังเบามาก ยังเบามากอยู่เดี๋ยวก็ อืมรับปล่อยทิ้ง เกมครับเพื่อหรือเปล่า เออ เราถึงเพื่อ อืม
มีเสียงไมค์ข้างล่าง แต่เอาเสียง ข้ามผาขึ้นหินงั้นเหรอ ข้ามไงวะ แป๊บนึงเด้อ ยิ่งไม่ได้เป็นคนชอบเล่นเกมแนว story อยู่แป๊บนึง ข้ามไปไหนอะ เอาเจอธงอย่างเงี้ยอันนี้ที่เดิม
อะไรนะ
A shrine
ใช่
to the Paintress.
ไหม
The Paintress destroyed our world, and someone built her a shrine.
The weak-minded turn to whatever they can to explain the unknown.
อ๋อ
When you're at the mercy of a power you don't understand,
คนจิตใจ อ่อนแอ ว่าเด็ก
you might try anything.
หนูว่ามันต้องข้ามไปอย่างนี้ชัวร์ว่าแหละ ไปไงอะ น้องน้องติด ไม่ใช่ ไม่ใช่ หรือว่ายังไง เราต้องเล่นแบบไหนเราต้องเล่นติดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ละ พี่คืออะไรวะ ไปไงวะ ข้ามไปไหนก่อนอันดับแรกอะบอกให้เราข้ามอะข้ามไปไหน เอาไอ้เหี้ยนี่มาจากไหน วันนี้มอนแบบมาบ่อยมาก สงสัยว่ารี request แบบเยอะ ถ้าสมมติว่าเราเอาแค่แบบว่าตีมันธรรมดามันจะตายเปล่าวะ แต่ว่าเราต้องโดนมันตีด้วยนี่หว่าลืม ไอตัวเนี้ย ลองตีมันธรรมดาดิ โอ้โหตีมันธรรมดาก็ตายบ้าเปล่าวะ ไม่ใช้ skill ละ หนูขอโทษหนูไม่น่าพูดเลยว่าหนูอยากได้มอนเยอะ อุ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วแบบนี้
Take him down.
Please survive.
เฮ้ย ไอ้บ้านะ ทำไมคุณลุงเขาแบบว่า รุนแรงได้เช่นนี้ กูสตาฟยิงไม่ได้เลยอ่ะ คือไม่เข้าเลยเว้ย เยสเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะหนูบอกเลยหนูยืนท่าตึงใส่เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะอ๋อนี่คือทางเดิมที่เรามานี่หว่า
Oh, lovely.
เราก็ยังอยู่ตรงทางเดิมอีกแล้วครับท่าน ตกตกตกอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
Nice.
แล้วไงต่อวะไปไหนอะให้ไปไงอะแค่เนี้ยให้มาเอาเนี้ยเหรอ
ไดกอน
อ่าเลือกแล้วเราจะ
ได้ได้ฟอร์นี่
ได้แล้ว
ฟอร์นี่
Lucille of the fiftieth. Our beautiful wheel. Wedged upon the rocks. A casualty of the massive serpent of the
อ่าอ่านนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ ไม่น่าจะขึ้นทางนี้บัวมันไม่มีทางให้ขึ้นโอ้ยติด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 มันมีทางเดิมไหมอ่ะ
เออ
เหมือนทางเดิมแต่ก็ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ทางเดิมเพราะเราไม่เคยอยู่ใกล้เรือเราลงมาแล้วเราลงมาแล้วทุกคน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไป Tiktok
เอฟ ซี เสียงเกมเบาเอา
ไม่ไม่เขาปรับแล้วเขาปรับแล้วไม่เป็นไร โอ้ยจริง
แรปโยคุณแรปโย
ถ้าแชทไม่ขึ้นด้านบนเลยหรือว่าต้องเอาภาพแชทไว้บนหน้านี้ต่อไปก็
อ่ะกลับมาแล้วค่ะเมื่อกี้ไปตั้งค่ามาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้เรายังหาทางไปไม่ได้แล้วเราก็กลับมาที่เดิมอีกแล้ว ทุกคนอีกนิดนึงคอมหนูอาจจะระเบิดได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ
Ella.
โอ้โหกระตุกแบบหนูไม่สามารถกด spacebar ให้มันตรงได้เลยอะ
Converge. Straight. Blade cut through the flame.
แสดงว่ามันต้องมีอะไรแถวนี้แน่เลยวะไม่งั้นมันไม่วนมาให้เราอยู่ตรงนี้หรอกมีอะไรให้ลงไปข้างล่างไหมอะไม่มีเขามาดักหน้าหนูอะเมื่อกี้อันนี้กูซับสู้สู้ไม่ได้ด้วยอีตัวเนี้ยได้แค่มาเอลเท่านั้นอะที่แบบว่าไปทีหลอดเดียวเลยอะโอ้โหจะแตกเลยทุกคนต ตายบ้าก็ตายอีก แล้ว
This will hurt.
โอ้สตาร์ก็สู้บ่ได้อีกโอ้ยมันมีเกาะไอ้บ้าเอ้ยลืมดูว่าอยู่ทำไมกูตาตีไม่แตก
ได้เห็นได้เลย จะได้เห็นอะไร
อืม
พีซีแป๊บนึง แล้วก็ลง TikTok เสร็จยัง ช้ากว่า TikTok Studio นั่นแหละจะไลฟ์ไม่ TikTok
ไม่ต้องถ้ามันแย่ถ้ามันยากถ้ามันทำให้เราแบบว่ากึกกักกกกกแกกอย่างเสียง
อืม
หูจะแตกอะตอนตีอะ
ก็ บอกตรงนี้
ไม่ใช่เสียงมันมันเสียงเหมือนเสียงมันกระตุกอะเข้าใจไหมเสียงมันแตกอะมันเลยเสียงมันแตกอะเพราะมันกระตุกอะ
ได้ปิดของ YouTube เลยแล้วก็ลงเรื่อง TikTok เอาเพราะของเราจะระเบิดแล้วฮิตสิบสี่วิดีโกไลท์เดวิสจัสวันมอใช้ว่าไลท์ได้
ก็เธอขอไป